การด้านเขาทานอยุงรต้องเ่เติมไีนีครเห็นครบขการตั้งกีฬาขีดขีดการเล่นกันอกหลายนโยบายนะครับนี่เลยวายอๆนะครับขอบคุณนะครับเอพี่ๆครับปอบคุอนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แเลยครับหนมายเลขหครับแก้วมวงนี้สีไม่ตกนะครับอันนี้น่าจะเป็นลขสามไปเอาเดีวนี้ที่หมกฟาระวนเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก้วนี้ปย

ยกโตยกโตเป็นมันโอ้จะเป็นได้คนอะไรเป็นไ้ยกเป็นไหคนเป็น้คนเป็นได้คน การนะค่ะกละ่ปลยออกเลยไม่ทานกละเกขึ้นขึ้นบุกจีนร้านเลยจีไม่ดเอาใจเลยเ็นนที่เะจังไม่เห็นไม่เห็นเ็เลยตอนนู้นอ่ะ น้าม <ider> ื่นนะป่านน้ำมื่นนะไมหน้ามือีกตาใสยางเดียวเลยค้าก็เดีาบอกขนาดลุงเข้ามาเมียเข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นตาดูมัดูนี่ั่นหนักเลยรู้าการ แค่เดียวไปตัดานนังรูกดีอยู่้าน่ะบัดเี่าคตาคตาอัดเดียวเลยด้วยแล้วก็มาผลสมัครเีอล้วัตีย่างเดียวให้ลงคนมาด้วยัลุงใส่กันเข้าเยอะมากฝาครับ โวครับเว่จะสครับจะใสครับบัพวขาวัวขาววครับโอ้มาจากงพวกขาวอยู่งายไปแล้วะครับเนี้ยอวง่าแบอบ่ไหเน่ามะเครื่องลง3ทุ่มเอาไข่หมอเอมาไของว่คิดก่อนไอบมคือขอจด้นี่นะคะไขย่างไร่ย่างเนี่ยไั่ต้ใส่ข่กระว ใช้รถเจ้าอยู่สายอยู่คนหม้ออะไรเหรอหม้อเป็นยังไงอยู่เจ้าใช่อีกจังไยแล้วก็เบสใช่ไหมแล้วก็เบสก็นช่เลยแล้วก็เบสก็ได้บรรยากาศรอทุกคนครับคนบอกไรเลยครับแต่ววันแรกที่แกมาเลยยังู้มก็เลยหม้หมดช่วยกันทำลายเลย ขอบคุณมากเลยเจ้ตาสาวทุกคนชแนลดนะคะกดกดติดตามกดกด่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ